ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในปักหลังในเดือนธันวาคมนี้ ในปักหลังในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นอาจจะต้องวุ่นวายหรือวิ่งเต้นเกี่ยวเรื่องของการงานการเดินทางมากเป็นพิเศษ แต่ก็จะทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกสดชื่น มีความรู้สึกสมหวังมากอยู่พอสมควร เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อน การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในปักหลังนี้ อาจจะต้องวิ่งวุ่นหรืออาจจะมีความกดดันบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อาจจะมีการย้ายงาน อาจจะมีการทำงานที่เกี่ยวกับการประสานงานที่จะต้องเดินทางไกล ซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่การงานของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เพียงแค่ว่าคุณนั้นต้องใช้ความคิดหรือใช้ความรอบคอบ รวมทั้งปรึกษาคนใกล้ตัวในการแก้ไขปัญหาเรื่องงาน งานของคุณนั้นก็จะผ่านพ้นราบรื่นไปได้ด้วยดี อะไรที่คุณหาทางออกไม่เจอ คุณก็ค่อยๆใช้สติ ใช้คนที่สามารถที่จะปรึกษาได้ หาทางแก้ไขเกี่ยวในเรื่องของการงาน การงานของคุณก็จะหาทางออกได้อย่างปาฏิหาริย์ จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน รวมทั้งชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนมีเป้าหมายใหม่ๆในการทำงาน หรือมีโครงการใหม่ๆอยู่แล้ว ก็ขอให้รีบลงมือทำ เพราะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียว ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้ บางคนนั้นค่อนข้างที่จะปล่อยวางหรือค่อนข้างที่จะพักผ่อน จากการที่คุณเหน็ดเหนื่อยหรือจากการที่คุณอดออมหรือค่อนข้างที่จะขยันหมั่นเพียรวางแผนทางการเงินที่ดีอยู่แล้ว ชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนนั้นค่อนข้างที่จะปล่อยวางกับชีวิตเกษียณตัวเองได้อย่างมีความสุข บางคนหากยังทำงานอยู่ คุณก็จะสามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตัวของตัวเอง ไม่ค่อยแบมือขอใครกิน คุณจะสามารถหาเงินได้ด้วยตัวของตัวเองอย่างที่คุณนั้นภาคภูมิใจ และจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้เป็นอย่างดี ทำให้การเงินในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ต้องวิตกกังวล หรือมีความเครียดมากจนเกินไป เพราะความรู้ความสามารถของคุณนั้นค่อนข้างที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอน ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ต้องขอบอกว่าหากใครที่ยังเป็นโสดอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ ที่มีความมั่นคง มีฐานะที่ดีเข้ามาพัวพันได้อย่างแน่นอน ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะค่อยๆพัฒนาไปในสิ่งที่ดีขึ้น แต่จะพัฒนาอย่างช้าๆไม่หวือหวา หากใครก็แล้วแต่ที่มีความพัฒนาแบบหวือหวา โอกาสที่จะผิดใจกันนั้นก็ยังมีเช่นเดียวกัน สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น คู่ของคุณนั้น จะจับมือคุณจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแม้ว่าจะมีบางเรื่องที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกันบ้างแต่เชื่อได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะคุณนั้นค่อนข้างที่จะปรึกษาหารือหรือพูดคุยกันกับครอบครัวหรือคนรอบข้างนั้นค่อนข้างที่จะดีอย่างน้อยที่สุดมีเป้าหมายที่มีความรักต่อกันอะไรอะไรมันก็ดีรวมถึงช่วงนี้คู่ของชาวลัคนาราศีกรกฎจะให้ลาภให้ผลจะให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างดีหากคุณมีความติดขัดหรือมีความกดดันไม่ว่าจะหาทางออกไม่เจอคู่ของคุณนั้นจะสร้างความสว่างภายในจิตใจให้กับตัวคุณทำให้คุณหาทางออกหรือเห็นทางออกได้เป็นอย่างดีทำให้คุณนั้นมีความรักความสดชื่นในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ ดังนั้นโดยภาพรวมในปักหลังของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานอยู่บ้างในการที่จะต้องลงมือสะสางงานเก่าๆหรืออาจจะต้องเริ่มต้นงานใหม่ๆหรืออาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับงานใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นแต่งานนั้นก็จะสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดี ในเรื่องการเงินและความรักนั้นก็ยังถือว่าจะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะค่อยๆเติบโตไปอย่างมั่นคงและมั่นใจทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีความสุขสดชื่นในช่วงสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน